สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียร งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สิบเลขขายดีงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน แปดห้า เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดสาม สองเก้า ห้าสาม หกสี่ สี่สาม หกสาม ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขชุดสองตัว ห้าสี่ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง สี่ห้า นำแม่จำเนียรเทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามสำนัก แปดห้า สองเก้า สี่สาม สำหรับ แปดห้า ของโอเคลอตเตอรี่เป็น ห้าแปด ชนกันสองสำนัก เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดสาม แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ สำหรับ เจ็ดห้า ของโอเคลอตเตอรี่เป็น ห้าเจ็ด และ หกสี่ แม่จำเนียรชนกับแม่ทำเนียร ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับสำนักใดเลยคือ เจ็ดแปด ห้าสาม หกสาม ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ